รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี ชุมชนพฤกษา 20 บริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคเหนือ เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2567 เวลา 15:30 น.ร้อยตำรวจตรีคณาธิป คล้ายผา ประธานชุมชนพฤกษา 20 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมกับคณะกรรมการชุมชนพฤกษา 20 และนายถาพล ศรีปิติวิทยานันท์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้ว จัดกิจกรรมมอบสิ่งของบริจาคจากประชาชนในชุมชนพฤกษา 20 และชุมชนใกล้เคียง เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคเหนือ ในงานนี้มีการรวบรวมข้าวสาร อาหารแห้ง ยาสามัญประจำบ้าน แพมเพิร์ส และสิ่งของจำเป็นอื่นๆที่ประชาชนได้ร่วมกันบริจาค ซึ่งทั้งหมดถูกนำมอบให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดปทุมธานี เพื่อจัดส่งไปยังจังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดลำปาง และจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา การดำเนินการดังกล่าว เป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจและความรับผิดชอบต่อสังคมของชุมชนพฤกษา 20 โดยมีเป้าหมายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคเหนือ และเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้ได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ด้านร้อยตำรวจตรีคณาธิป คล้ายผากล่าวว่า เราหวังว่าสิ่งของที่เรามอบไปจะช่วยให้ผู้ประสบภัยได้มีความหวังและความช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ นอกจากนี้ นายถาพล ศรีปิติวิทยานันท์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การช่วยเหลือกันในยามยากลำบาก คือสิ่งที่เราควรทำ และเราจะยืนเคียงข้างกันเสมอ ในท้ายที่สุด ขอขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดปทุมธานี ที่อนุเคราะห์นำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัย และขอขอบคุณประชาชนชุมชนพฤกษา 20 และชุมชนใกล้เคียงที่ร่วมบริจาคอย่างเต็มที่ โดยขอแจ้งว่าขณะนี้ได้หยุดรับบริจาคแล้ว แต่ยังคงมีความตั้งใจในการติดตามช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมความสามัคคี และการสนับสนุนกันในสังคมอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีคณาธิป คล้ายผานะครับเป็น ประธานนะครับคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 20 รวมทั้งคณะกรรมการนะครับรวมสท.1นะครับถาพลศรีปิติวิทยานันท์นะครับแล้วก็พี่น้องนะครับจิตอาสานะครับวันนี้นะครับเราได้ร่วมกัน ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวพฤกษา 20 นะครับผู้มีใจ เป็นกุศลนะครับ ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับที่ได้ช่วยกัน นำสิ่งของมาบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับพี่น้องที่ประสบภัยทางภาคเหนือนะครับ ทางเชียงรายเชียงใหม่นะครับน่านนะครับแล้วแต่ทาง มูลนิธินะครับร่วมกตัญญูท่านจะนำไปมอบให้นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ พวกเรา มีความตั้งใจนะครับ มีความเห็นใจพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมในภาคเหนือ เพราะว่าพวกเรานะครับเคยถูกน้ำท่วมเมื่อปี 54 นะครับ เรารู้ว่าผลกระทบมันเป็นยังไง พวกเราจึงพร้อมใจกันนะครับ บอกประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวพฤกษา 20 แล้วก็ใกล้เคียงนะครับนำสิ่งของมาบริจาคเพื่อจะนำไปช่วยพี่น้องชาวภาคเหนือนะครับก็มีคุณเลขาเอนะครับจากหมู่บ้านไอวิล่านะครับมีเพื่อนอยู่ ร่วมกตัญญูด้วยนะครับ ก็เลยนะครับประสานกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในส่วนนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบริจาคมา
สวัสดีครับผมสท1ถาพลศรีปิติวิทยานันท์นะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับวันนี้ถือว่าเป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านพฤกษา 20 นะครับร่วมกับคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 20 นำโดยท่านประธานนะครับร้อยตำรวจตรีคณาธิปคล้ายผารวมถึงจิตอาสาในหมู่บ้านพฤกษา 20 นะครับ ก็เปิดจุดรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคเหนือนะครับปีนี้หนักมากนะครับก็รวบรวมตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับจนถึงวันนี้ก็ได้สิ่งของเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะที่ท่านมีน้ำใจช่วยส่งต่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับพี่น้องของเราที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยครับขอขอบคุณครับ
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกับตัวแทนของมูลที่เรื่องราชจังหวัดปทุมธานีนะครับขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณประชาชนทุกท่านที่ช่วยเหลือครั้งนี้ครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน